สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Speak to Spark รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปพูดคุยและทำความรู้จักกับบุคคลที่มีผลงานโดดเด่น เพื่อจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ในตัวคุณเอง กับผมปอนพานุรุตขจาชีวะครับ และสำหรับวันนี้นะครับเราจะขอพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอนอีกครั้งหนึ่งแต่จะไม่ใช่การเรียนการสอนแบบธรรมดาทั่วไปอย่างแน่นอนครับ เพราะเป็นการเรียนการสอนในโครงการ BU Startup Project นั่นเอง ใครหลายคนอาจจะสงสัยแล้วใช่ไหมครับ และอาจจะเคยได้ยินชื่อนี้มาบ้าง ถ้าอยากรู้แล้วว่า BU Startup Project นั้นเป็นยังไง อย่าพลาดในช่วงหน้าครับ
ค่ะสำหรับเอ่ออะไรที่คิดว่าเจ๋งที่สุดในมอกรุงเทพนะคะคิดว่าน่าจะเป็นผู้บริหารค่ะที่มีผู้บริหารคุณเพชรนะคะ แล้วก็
ก็ก็น่าจะเป็นการศึกษาครับที่เขาอาจจะไม่จำเป็นต้องมีตังค์ครับ คือเขาเปิดรับทุกคณะอะไรเงี้ยแล้วก็ตั้งใจตั้งใจเรียนจริงแล้วก็สามารถเข้ามาได้ครับ
ที่เจ๋งสุดในมอกรุงเทพนะคะ ก็คือ บี ยู เราค่ะ
น่าจะเป็นคนในมอกรุงเทพครับ ที่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีไอเดียแปลกใหม่เสมอ
ก็สำหรับสิ่งที่คิดว่าเจ๋งที่สุดในมอกรุงเทพนะคะ ก็คงจะเป็นคิดว่านักศึกษาค่ะ เพราะว่ามหาลัยเราเป็นมหาวิทยาลัยครีเอทีฟใช่ไหมคะก็เป็นศูนย์รวมของนักศึกษาที่แบบมีแต่ความคิดสร้างสรรค์ดีๆค่ะ ก็คิดว่านักศึกษานี่แหละค่ะที่เป็นสิ่งที่เจ๋งที่สุดของมหาลัยเราแล้วค่ะ
ผมคิดว่าเป็นนักศึกษาเหมือนกันครับ เพราะว่าโดยผมชอบ character ของเด็กที่แต่งตัวมาของของมอเรานะครับ เพราะว่ามีความหลากหลายในเรื่องของแฟชั่นโดยตรงนะครับเป็นคนที่ชอบชอบมาก มีแนวโบราณเนี่ยยกจากหน้าผม แล้วก็ modern ก็มีครับ ชอบมาก
หนูคิดว่าเป็นรถรางค่ะ เพราะว่ามันไปได้ทั่วมอเลย แล้วสิ่งที่ชอบก็คือตึกกิจกรรมอะค่ะ ข้างหลัง มันเป็นที่นั่งพักได้ดีมาก
ครับผมและกลับเข้าสู่ช่วงแรกกับ Speak to Spark ของเรานะครับ ในช่วงแรกนี้เราจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาเช่นเดียวกันครับ เกี่ยวกับเรื่องของ BU Startup Project นั่นเอง และเราจะมีบุคคลที่จะมาคลายข้อสงสัยให้กระจ่างกันวันนี้เลยนะครับ และตอนนี้ปอนอยู่กับดรพิริยาหานพงษ์พันธ์แล้วครับ สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอบอกกันเลยว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่ให้ร่วมพูดคุยในรายการของเรานะครับ หลายคนสงสัยว่า BU Startup Project นะครับ คืออะไรแล้วเกิดขึ้นได้ยังไงบ้างครับ
จริงๆต้องต้องเล่าอย่างนี้นะคะว่าโจทย์ที่เราในฐานะที่เป็นเป็นผู้บริหารการศึกษา
ครับผม
นะคะทำงานอยู่ในสถาบันการศึกษา โจทย์ที่สำคัญที่สุดก็คือจะทำยังไงให้นักศึกษามีความสุขในการเรียน
อืม
นะคะแล้วก็จะทำยังไงที่เราสามารถสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่สามารถทำให้นักศึกษาเป็นมีคำเฉพาะที่เขาเรียกว่า expert learner คือเป็นคนที่รักที่จะเรียนรู้
ครับ
แล้วก็รักที่จะขวนขวายหาวิธีการเรียนรู้ที่ตอบโจทย์
ครับ
นะความต้องการของตัวเองแล้วตอบโจทย์ความเป็นตัวเองให้ได้มากที่สุด นั่นคือจุดเริ่มนะคะ
อืม
ทีนี้ด้วยความหลากหลายของของสังคมทุกวันนี้นะคะ โลกก็คือมันมีเครือข่ายมากมายเต็มไปหมดนะคะการเปิดกว้างการเชื่อมโยงต่างๆเนี่ยการที่จะผลิตบัณฑิตให้ตอบโจทย์สังคมที่มีความหลากหลายแบบนี้เนี่ยเรามองว่าจะต้องทำให้บัณฑิตมีความเป็นผู้รู้ที่รอบด้านให้ได้มากที่สุดนะคะ
ครับ
ก็มานั่งคุยกันนะคะในทีมของของคณบดีนะคะที่มีวิสัยทัศน์ใกล้เคียงกันเเริ่มเริ่มต้นเมื่อประมาณปีที่แล้วนะคะที่เราคุยกันในสามคณะวิชานะคะมีคณะนิเทศศาสตร์คณะวิศวกรรมศาสตร์แล้วก็คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ
ครับ อืม
ลองลองนำร่องดูก่อนว่ามันจะต้องเป็นห้องห้องเรียนแบบไหนนะคะที่ที่ตอบโจทย์ที่ที่ว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ลองดูก่อน ครับ
ก็เอานำนักศึกษาจากทั้งสามคณะวิชามาเรียนรู้ร่วมกันก็สิบห้าสัปดาห์นะทั้งสามคณะมาเรียนรู้ร่วมกันน่าจะเด็กประมาณสัก
อืม
ห้าสิบถึงหกสิบ คนนะคะ
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลบทเรียนที่เราได้ก็คือเรามองเห็นว่าปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ห้องเรียนที่ที่ที่เป็นเป้าหมายของเราเป็นห้องเรียนที่ที่สร้างสรรค์แล้วทำให้เด็กมีความสุขแล้วเด็กเขาเขาเป็นเป็น
ครับ
active learner เป็นผู้เรียนที่มีความกระตือรือร้นที่จะเรียนจริงๆนะแล้วตอบโจทย์ของของสังคมและธุรกิจเนี่ยแล้วก็อุตสาหกรรมเนี่ยจะต้องทำแบบไหน
ครับ
จนกระทั่งเกิดเป็นชื่อว่า BU Startup Project
Startup Project
นะคะเป็นซีซั่นที่หนึ่งนะคะเพิ่งเสร็จสิ้นไปเมื่อภาคการศึกษาที่ที่แล้ว
ก็
ปีปีเอ่อเธอปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ห้าสิบหก ครับผมใช่
ใช่ค่ะที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะคะเป็นเป็นซีซั่นแรกเราโชคดีนะคะเราได้ท่านคณบดีนะคะ
อืม ครับ
เพิ่มที่ที่ที่มีวิสัยทัศน์ใกล้เคียงกันแล้วก็คุยกันโจทย์เดียวกันนะคะ
ไปในทางทิศทางเดียวกัน
จาก ใช่สามคณะกลายมาเป็นหกคณะวิชา
อื ม
กลายเป็นหกคณะวิชา
เรียกว่ามาอีกหนึ่งเท่าเลย
ถูกต้องนะคะหกคณะวิชาที่สามคณะที่เพิ่มมานะคะก็จะมีคณะบริหารธุรกิจนะคะ
บริหารครับ
คณะมนุษยศาสตร์และการจัดการการท่องเที่ยว
มนุษย์ ครับ
นะคะแล้วก็คณะเศรษฐศาสตร์เราโชคดีอีกโจทย์หนึ่งก็คือเราได้ business partner
ครับ
ที่เป็นรูปธรรมนะคะได้รับโจทย์จริงจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
อื
นะคะ พอได้โจทย์มาแล้วมันข้อดีของการเรียนรู้ตรงนี้ก็คือนักศึกษาจะได้มีโอกาสในการเผชิญหน้า แล้วก็ท้าทายกับสิ่งที่เป็นโจทย์ในเขาเรียกว่า
ครับ
real world นะคะ setting เนี่ยในในในสถานที่จริงในปัญหาจริงๆ โยนโจทย์เข้ามาพอได้โจทย์มาแล้วจากการท่องเที่ยวเนี่ยหัวข้อชื่อว่าหลงรักประเทศไทย
หลงรักประเทศไทย
ใช่
อืม
ข้อดีก็คือเออมีหลาย ๆ ครั้งที่คนพูดว่านักสร้างสรรค์จะเน้นไปในเรื่องของการคิดที่แปลกใหม่ แต่ผลลัพธ์ที่เป็นประโยชน์กับสังคมยังไม่ได้ชัดเจน เพราะฉะนั้นพอภายใต้โจทย์นี้เราเห็นชัดเลยว่าผลลัพธ์ที่จะออกมาจากการเรียนรู้ร่วมกันเนี่ยจะเป็นผลลัพธ์ที่ตอบโจทย์สังคมได้อย่างอย่างอย่างเป็นรูปธรรมมาก ๆ นะคะ
อืม ก็เรียกได้ว่าเหมือนเป็นการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง เป็นการถ่ายทอดจริง
ใช่
นอกเหนือจากในทฤษฎีในตำราที่เราเรียน
ใช่
อ๋อ และอย่างเงี้ยจะเรียกว่ามันเป็นเสน่ห์ได้ไหมครับ เสน่ห์ของโครงการเนี้ยอาจารย์คิดว่ามันมันอยู่ตรงไหน
เสน่ห์คือความท้าทายที่เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้า
อืม
ซึ่งเด็กรุ่นนี้นะคนคนรุ่นใหม่ครูเชื่อว่านี่เป็นสิ่งที่ที่มันทำให้เขาเกิดความรู้สึกว่าเออมันมันมันท้าทายอ่ะมันมันมันอยากจะรู้ว่าในอนาคตใน สิบห้า สัปดาห์เขาจะเจออะไรบ้าง
อืม
แล้วเสน่ห์อย่างหนึ่งก็คือเขาเป็นเป็นตัวกำหนดว่ากระบวนการการเรียนการสอนที่มันทำให้เขารู้สึกมีความสุข มันจะเป็นยังไง
เอาละครับเรียกได้ว่าพอหอมปากหอมคอแล้วนะครับ แต่อย่าพลาดครับในช่วงหน้าเราจะมีนักศึกษาที่ร่วมโครงการ BU Startup Project มาร่วมแชร์ประสบการณ์ แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้เราฟังกันนะครับ ในช่วงหน้าพบกันครับ
ค่ะสำหรับเอ่ออะไรที่คิดว่าเจ๋งที่สุดในมอกรุงเทพนะคะคิดว่าน่าจะเป็นผู้บริหารค่ะที่มีผู้บริหารคุณเพชรนะคะ แล้วก็
ก็ก็น่าจะเป็นการศึกษาครับที่เขาอาจจะไม่จำเป็นต้องมีตังค์ครับ คือเขาเปิดรับทุกคณะอะไรเงี้ยแล้วก็ทั้งตั้งใจเรียนจริงแล้วก็สามารถเข้ามาได้ครับ
ที่เจ๋งสุดในมอกรุงเทพนะคะ ก็คือ บี ยู เราค่ะ
น่าจะเป็นคนในมอกรุงเทพครับที่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีไอเดียแปลกใหม่เสมอ
ก็สำหรับสิ่งที่คิดว่าเจ๋งที่สุดในมอกรุงเทพนะคะก็คงจะเป็นคิดว่านักศึกษาค่ะเพราะว่ามหาลัยเราเป็นมหาวิทยาลัยครีเอทีฟใช่ไหมคะก็เป็นศูนย์รวมของนักศึกษาที่แบบมีแต่ความคิดสร้างสรรค์ดีๆค่ะก็คิดว่านักศึกษานี่แหละค่ะที่เป็นสิ่งที่เจ๋งที่สุดของมหาลัยเราแล้วค่ะ
ผมคิดว่าเป็นนักศึกษาเหมือนกันครับ เพราะว่าโดยผมชอบ character ของเด็กที่แต่งตัวมาของของมอเรานะครับ เพราะว่ามีความหลากหลายในเรื่องของแฟชั่นโดยตรงนะครับเป็นคนที่ชอบชอบมาก มีแนวโบราณเนี่ยยกจากหน้าผม แล้วก็ modern ก็มีครับ ชอบมาก
หนูคิดว่าเป็นรถรางค่ะ เพราะว่ามันไปได้ทั่วมอเลย แล้วสิ่งที่ชอบก็คือตึกกิจกรรมอะค่ะ ข้างหลัง มันเป็นที่นั่งพักได้ดีมาก
ครับผมกลับเข้าสู่รายการ Speak to Spark นะครับ และตอนนี้เราก็ยังอยู่กับดรพีรยา แล้วก็น้องนักศึกษาครับที่เข้าร่วม BU Startup Project ในครั้งที่หนึ่งครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับผมก่อนอื่นให้แนะนำตัวกันก่อนเลยดีกว่า
ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพนิดางามมณีวัฒน์นะคะ นักศึกษาคณะนิเทศศาสตร์ชั้นปีที่สองค่ะ
ครับผมสวัสดีครับอินนะครับรัฐพัฒน์สิทธิครับนิเทศศาสตร์ชั้นปีที่สองเช่นกันครับ
การเข้าร่วมโครงการเนี่ยของ BU Startup Project นะครับ ครั้งแรกที่ได้รู้ข่าวเนี่ยคือเริ่มต้นยังไงในการที่จะเข้าไปร่วมโครงการนี้ครับ
ก็ทราบเอ่อข้อมูลนะคะว่าจะมีโครงการแบบนี้จากอาจารย์ค่ะ
ครับ
แล้วเราก็สนใจด้วยเพราะว่าเราก็ไม่เคยเห็นนะคะว่าวิชาไหนที่จะเอาสาขาวิชาหรือศาสตร์ความรู้ที่มันต่างกันมากเอามารวมกันเราก็สงสัยว่ามันจะมีรูปแบบการสอนยังไงค่ะ
อืม ครับ
จริงๆคือถ้าตอนแรกอะคือมันไม่ได้มีความอยากนะคะ แต่มันมีความงงบวกสงสัยว่า
อืม
ว่าเอ๊ะมันจะสอนยังไงอะคนที่แบบไม่เหมือนกันเลยใช่ค่ะก็เลยแบบลองใช่ค่ะ
ก็เหมือนตั้งคำถาม เลยเราเลยอยากรู้ว่าคำตอบจะเป็นยังไง
ค่ะ
เห็นว่ามีการแข่งขันอะไรบางอย่างแล้วโจทย์ในการแข่งขันเนี่ยคืออะไรครับ
โจทย์เป็น
มันเป็น
ของการท่องเที่ยวเนาะอืม
ใช่ครับซึ่งเราได้รับโจทย์เนี่ยมันเป็นโจทย์จริงๆจากภาคอุตสาหกรรมอะครับโดยที่ภายใต้โจทย์ที่ว่าหลงรักประเทศไทยซึ่งเป็นเป็นแคมเปญที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในปีที่แล้วเขารณรงค์ให้อยากให้คนไทยเนี่ยออกมาหลงรักประเทศไทยนะครับแล้วก็คือโจทย์ที่โยนมาเนี่ยก็คือทำให้เราเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้คน
อืม
Gen Y อย่างวัยเราเนี่ยอยากออกมาเที่ยวในประเทศไทยกันมากขึ้น
อืม ถือว่าเป็นเป็นโจทย์ที่ยากสำหรับเราไหม
ถือว่าเป็นเป็นโจทย์ที่ท้าทายทีเดียวนะครับ
ก็ยากนะคะเพราะว่ามันมีมันมีข้อจำกัดอยู่เพราะว่าพอโจทย์มาปุ๊บพวกเราเนี่ยก็จะมีผลิตภัณฑ์มี product มีนวัตกรรมที่ขึ้นมาแล้วเราจะทำยังไงให้สองอย่างเนี้ยมันเข้ามาอยู่รวมกันได้อะค่ะ
อืม
มา plug in เข้าหากันให้มันให้มันสอดคล้องกันนะครับ
มันจะยากตรงนี้ใช่
แล้วมีอุปสรรคบ้างไหม
โอ้เยอะแยะมากมาย
<laughs>
หลายสิ่งเลยค่ะเพราะว่านอกจากเรียนก็ต่างกันต่างกันความรู้ก็ต่างกันไอเดียต่างกันพูดกันแทบจะคนละภาษาเลย
อืม ก็เรียกได้ว่าความคิดที่แตกต่างกันไปในทางทิศทาง
แตกต่างกันมาก
ใช่ครับใช่
อื่นๆแต่ทำยังไงล่ะครับ
ค่ะ
ทำยังไงน้องทำยังไงที่จะให้มีเป็นเป็นไปในทิศทางเดียวกันได้
คือเรามีโจทย์มาเราเรามีความคิดเดียวกันว่าเราอยากจะแก้โจทย์นี้ด้วยกันอยากจะทำยังไงให้มันประสบความสำเร็จทุกคนเลยเหมือนกับถอยออกมาก้าวหนึ่งและรับฟังคนอื่นให้มากขึ้นโครงการนี้เขาก็จะมีวิธีการกระตุ้นความคิดมีการสอนนะคะที่เน้นให้พวกเราเนี่ยใช้ความคิดของเราให้เต็มที่เราเลยมีโอกาสได้อ๋อได้ฟังได้เข้าใจแล้วก็ได้เห็นถึงข้อจำกัดหรือข้อแตกต่างของเพื่อนทำให้เรายอมรับในส่วนตรงนี้เราก็
อืม อืม ครับ อืม อืม
เข้าหากันได้ง่ายขึ้น
ก็คือรู้สึกรู้สึกดีมากกับการที่ได้
ค่ะ
เอาความคิดของเราออกมาเพราะในในปัจจุบันส่วนมากก็จะมีเนาะบางกลุ่มที่
ค่ะ มีแต่คนพูดแต่ไม่ค่อยมีคน
ใช่ครับ
อ่
ฟัง
คืออย่างอย่างการเรียนทั่วไปเนี่ยอาจารย์ก็จะมีหน้าที่เข้ามาสอน
า
เราก็จะฟังอาจารย์เป็น opinion leader ของเราแต่ในคลาสเรียนแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นรูปแบบใหม่ที่ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน
ครับ
คืออาจารย์จะเป็นเหมือนโค้ชที่คอยดูแลเราเป็น
อืม
advisor ให้เรา แต่ให้เราคิดให้เราลงมือทำไปก่อน เราไม่เข้าใจตรงไหนหรือสงสัยตรงไหน เราค่อยไปขอคำปรึกษาตรงนั้นนะครับ
อื มอืมได้อะไรจากโปรเจกต์นี้บ้างอะครับ
อันดับ
มัน
มันมันหลายเรื่องนะครับมันมันได้ในหลาย
มัน
ๆอย่าง
อืม
ลองแบบ
มาก ๆ เลยที่แบบต้องเรียกว่า convergence สุด ๆ วิชานี้นะครับ อันดับแรกเลยก็คือในเรื่องของการได้เรารู้จักวิธีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่ที่มันไม่ใช่เป็นโจทย์จำลองครับ แต่มันเป็นโจทย์จริง ๆ ที่เราต้องแก้ไขและผ่านมันไปให้ได้ อย่างที่บอกว่าวิชานี้มันจะทำให้เราเรียนรู้อยู่บนความต่างอย่างมีความสุขทำยังไงก็ได้เพราะว่า หนึ่ง เราต่างชั้นปีกัน สอง เราต่างคณะกันแค่ลำพังในคณะเดียวกันเราต่างสาขาเรามาเรียนรวมกันเรายังรู้สึกว่าเอ๊ะ
อืม ครับ อืม
มันมันยังมีอะไรที่มันแตกต่างกันอยู่เลย แล้วอย่างเงี้ยเราต้องบริหารจัดการความต่างตรงนี้ครับให้มันให้มันอยู่ได้ด้วยความลงตัวจากตรงนี้
อย่างของน้องล่ะ
ของหนูรู้สึกว่าเราอะเรียนนิเทศมาเรารู้แต่วิธีการเอ่อประชาสัมพันธ์การขายของการทำทีวี
ครับ
production
อืม
เราไม่เคยเห็นเทคโนโลยีว่ามันมีข้อจำกัดเพราะว่าจริงๆมันก็เดินควบคู่กันมาอยู่แล้วเวลาเราจะออกไปทำงานข้างนอกแต่เราเข้าใจเขามากขึ้นนะคะ
อืม อืมเหมือนเราเจาะลึกเข้าไปอีก
เราได้เรียนรู้ตรงนี้ ใช่ค่ะแล้วยังมีแบบคณะอื่นบริหารมนุษยศาสตร์อ๋อสมมติว่าเราจะทำเงี้ยเราต้องเห็นด้วยนะว่ามันมีแนวทางที่จะทำให้เกิดมูลค่าขึ้นมาด้วย
อื
คือมันมันได้อะไรแบบเยอะค่ะแบบใช่ไม่เคยรู้มาก่อน
ม จากที่เราไม่ไม่เคยรู้มาก่อน อืมถือว่าเป็นการรวมตัวที่ดี
ค่ะ
อืมกลับไปถามอาจารย์ดีกว่าครับอาจารย์ครับแล้วคณะกรรมการที่เป็นการเกณฑ์การตัดสินเนี่ยมีใครกันบ้างครับ
คณะกรรมการก็จะมีหลายหลายภาคส่วนนะคะ ส่วนแรกๆเลยเนี่ยก็จะเป็นคณาจารย์ผู้ที่เป็นโค้ช
ครับ
นะคะ เป็นที่ปรึกษาแน่ๆจาก หก คณะวิชานะคะ แล้วก็พี่ๆศิษย์เก่านะคะ
อืม
นอกเหนือจากพี่ๆศิษย์เก่าก็คือตัวต้นโจทย์ของเราเลย ก็คือทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นอกเหนือจากนั้นเนี่ยภายใต้โจทย์เนี่ยมีเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็จะมีผู้ประกอบการนะคะที่ทำในเรื่องของ Digital Content Digital Marketing นะเข้ามาแล้วก็รวมทั้งพี่ที่ทำเรื่องของการทำโฆษณาแคมเปญหรือ Digital Advertising Campaign ออนไลน์พวกนี้นะคะมันคณะกรรมการเนี่ยเมื่อกี้บอกน้องๆนะเรียกน้องๆเลย
อื ม ครับ <laughs> ฟิน
เขาฟินน่ะคนที่เป็นคณะกรรมการน่ะฟินกว่านะคือฟินกว่าตรงที่ว่าเราได้เห็นตั้งแต่ step แรกที่เขาเข้ามา
ครับ
จนถึง step ที่เป็น สิบห้า สัปดาห์ คือพัฒนาการเขาเห็นโดยที่เราไม่รู้ว่าเขารู้ตัวหรือเปล่า แต่คนที่เฝ้าดูอยู่ห่างๆนะคะ ห่างๆตรงนี้หมายความว่าเวลาเขาเจอปัญหาเราจะให้เขาแก้ปัญหาก่อนนะคะ
อืม
แต่ในขณะที่ความห่างมันจะมีความใกล้ชิดอยู่ตรงที่ว่าเราไม่เคยปล่อยให้เขาแก้ปัญหาด้วยตัวเอง มันทั้งหมดทั้งมวลเป็นกระบวนการที่เราเชื่อว่าทั้งคนเรียนทั้งคนสอนทั้งคนที่จะต้องนำบัณฑิตไปนะไปใช้ก็คือหมายความว่าไปไปเรียนรู้นะคะไปทำงานในชีวิตจริงเนี่ยเรามีความรู้สึกว่านี่คือความสุขเราก็เชื่อว่าเด็กกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เป็นเป็นถือว่าเป็นแกนนำร่องสำคัญให้เราแล้วเราช่วยกันดึงมาให้กับนักศึกษานะคะในมหาวิทยาลัยกรุงเทพไม่ใช่เฉพาะคณะนิเทศศาสตร์นะคะ
ครับ ครับ
เข้ามาในกระบวนการนี้แล้วมาเรียนรู้ร่วมกัน
อืม
แล้วคนที่เห็นเด็กรุ่นใหม่ต่อไปจะไม่ได้พูดว่าเด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ไม่อดทนโจทย์ของคำว่าความครีเอทีฟหรือ creativity เนี่ยนะหลายคนก็คิดว่าต้องคิดแปลกต้องคิดใหม่อยู่ตลอดเวลาแต่สิ่งหนึ่งที่บางทีเราลืม
ครับ ครับ
ก็คือความคิดแปลกใหม่จริงๆมันมาจากสิ่งที่มันมีอยู่แล้วแหละแต่เราต่อยอด
ต่อยอด
ให้มันอยู่ในอีกรูปแบบหนึ่งที่อาจจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนไม่ได้ทิ้งรากเหง้าเดิม
แต่ให้ดีขึ้น
นะคะ ให้ดีขึ้นแล้วทั้งทั้งหมดทั้งมวลสิ่งที่มันดีขึ้นคนที่ได้รับประโยชน์คือสังคม
ครับ
ตัวเขาเองคนรอบข้างแล้วก็สังคมเพราะฉะนั้นคำว่า creativity นะคะมันมีมิติของมันกว้างมากเราเราเราถึงเรียกมันว่าความคิดสร้างสรรค์แบบสามร้อยหกสิบองศา
นอกเหนือจากการเรียนการสอนแล้ว โครงการนี้ทำอะไรให้มันนอกเหนือออกมาจากการเรียนปกติบ้างอะครับ
จะเห็นเพราะว่าเด็กหนึ่งปีหนึ่งจนถึงปีสี่ทุกชั้นปี
ครับ
ไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายนะกับการที่จะเอาเด็กทุกชั้นปีมา
ยากนะผมก็ในความคิดประมาณว่า
<laughs> กับการที่เอาเด็กข้ามคณะวิชามา
ใช่
กลุ่มที่ชนะเอายกตัวอย่างกลุ่มที่ชนะนะหลังจากนั้นเขาไปคุยกันทำธุรกิจต่อ
ครับ โอ้โฮ
เท่าที่ครูทราบกลุ่มของของน้องอินเนี่ยนะคะมีรุ่นพี่ที่เป็นศิษย์เก่าเขาทำเรื่องวอนแบต
เขาทำอาของกลุ่มมิ้นเป็นแอปพลิเคชัน
ทำเรื่องวอนแบต
Warn Bat ซึ่งย่อมาจาก Warning Battery นะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่มันจะไปตรงกับคอนเซปต์ของบริษัท
อ๋อครับ
Power Bank
อืม
ซึ่งมีพี่ศิษย์เก่าจากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพของเราไปทำการตลาดให้กับ Power Bank เขาก็มีการมาทาบทามเพื่อให้ไปทำแอปพลิเคชันตัวนี้ให้เป็นของบริษัท Power Bank ครับ
อืม และถามอาจารย์ต่อว่าในโครงการนี้มีแนวทางในการที่จะขยายต่อไปในอนาคตพัฒนาเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆโจทย์อะอยู่ที่ผู้เรียน
ครับ
ถ้าผู้เรียนเขาเห็นว่ามีประโยชน์โอกาสที่มันพัฒนาต่อไปครูว่าไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องยากนะคะแล้วก็กระบวนการตรงนี้มันเป็นกระบวนการที่ถือว่าเราจำลองนะคะสถานการณ์จริงเป็นห้องเรียนแห่งชีวิตอะค่ะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นห้องเรียนแห่งชีวิตมันไม่มีความสิ้นสุดหรอกถ้าผู้เรียนคิดว่าตรงนี้คือสิ่งสำคัญกับตัวเขาเองแล้วก็ผู้บริหารพร้อมที่จะสนับสนุนตรงนี้อยู่แล้วนะคะ
อืม อืม ครับ สุดท้ายนี้ก็ให้น้องทั้งสองฝากถึงรุ่นต่อไปที่เขาอยากจะเข้ามาร่วมโครงการดีกว่าครับผม
ครับก็ในโครงการนะครับซีซั่นหน้าก็กำลังจะเปิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้แล้วนะครับก็อย่างที่บอกครับว่าโจทย์นะครับในซีซั่นแรกเนี่ยว่าเข้มข้นแล้วนะครับซีซั่นสองรับรองว่าเข้มข้นแล้วก็สนุกนะครับรอให้น้องๆเข้ามาแก้ไขนะครับในโจทย์ตรงนั้นให้มันผ่านไปได้นะครับมาช่วยร่วมกันเติมเต็มวิชาชีวิตนะครับในซีซั่นที่สองกับโครงการ BU Startup Project กันได้ครับ
อืมอืม
ค่ะแล้วก็โครงการนี้นะคะยังมีเรื่องราวมากมายความสนุกความท้าทายให้ทุกคนเข้ามาลองสัมผัสดูจะดีกว่าไหมถ้าเราได้ลองใช้ชีวิตจริงๆดูแต่แตกต่างกันตรงที่ว่ามีคนคอยดูแลค่ะ
อืมเรียกได้ว่าสุดยอดเลยนะครับ อย่างที่น้องๆได้พูดไปก็คือการเรียนรู้ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเขียนจะต้องอ่านในสิ่งที่เราเรียนในห้องเรียนอย่างเดียว แต่เราสามารถที่จะเอาประสบการณ์จริง มาร่วมในการทำงานของชีวิตจริงของเราได้ด้วยเช่นเดียวกัน ต้องขอขอบคุณน้องทั้งสองมากเลยนะครับ ขอบคุณครับแต่ตอนนี้อาจารย์ยังอยู่กับเรานะครับ ครับผมและในช่วงหน้านะครับ เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับรายละเอียดของในซีซั่นสองนะครับและจะมีอาจารย์อีกหนึ่งท่านมาร่วมพูดคุยและแจกแจงรายละเอียดให้เราฟังกันว่าในซีซั่นที่สองจะมีอะไรบ้าง พบกันในช่วงหน้าครับผม
ค่ะสำหรับเอ่ออะไรที่คิดว่าเจ๋งที่สุดในมอกรุงเทพนะคะคิดว่าน่าจะเป็นผู้บริหารค่ะที่มีผู้บริหารคุณเพชรนะคะ แล้วก็
ก็ก็น่าจะเป็นการศึกษาครับที่เขาอาจจะไม่จำเป็นต้องมีตังค์ครับคือเขาเปิดรับทุกคณะอะไรเงี้ยแล้วก็ทั้งตั้งใจเรียนจริงแล้วก็สามารถเข้ามาได้ครับ
ที่เจ๋งสุดในมอกรุงเทพนะคะ ก็คือ บี ยู เราค่ะ
น่าจะเป็นคนในมอกรุงเทพครับที่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีไอเดียแปลกใหม่เสมอ
ก็สำหรับสิ่งที่คิดว่าเจ๋งที่สุดในมอกรุงเทพนะคะก็คงจะเป็นคิดว่านักศึกษาค่ะเพราะว่ามหาลัยเราเป็นมหาวิทยาลัยครีเอทีฟใช่ไหมคะก็เป็นศูนย์รวมของนักศึกษาที่แบบมีแต่ความคิดสร้างสรรค์ดีๆค่ะก็คิดว่านักศึกษานี่แหละค่ะที่เป็นสิ่งที่เจ๋งที่สุดของมหาลัยเราแล้วค่ะ
ผมคิดว่าเป็นนักศึกษาเหมือนกันครับ เพราะว่าโดยผมชอบ character ของเด็กที่แต่งตัวมาของของมอเรานะครับ เพราะว่ามีความหลากหลายในเรื่องของแฟชั่นโดยตรงนะครับเป็นคนที่ชอบชอบมาก มีแนวโบราณเนี่ยยกจากหน้าผม แล้วก็ modern ก็มีครับ ชอบมาก
หนูคิดว่าเป็นรถรางค่ะ เพราะว่ามันไปได้ทั่วมอเลย แล้วสิ่งที่ชอบก็คือตึกกิจกรรมอะค่ะ ข้างหลัง มันเป็นที่นั่งพักได้ดีมาก
ครับผมกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ Speak to Spark แล้วนะครับ และตอนนี้ก็ยังอยู่กับดรพิริยาครับผมอย่างที่ได้บอกไปเมื่อช่วงที่แล้วนะครับ ว่าจะมีอาจารย์อีกหนึ่งท่านเข้ามาพูดคุยด้วย นั่นก็คืออาจารย์กิติศักดิ์อภิเนศสุรทันครับ เป็น Project Manager ครับผม สวัสดีครับ ครับผมอาจารย์ก่อนอื่นต้องขอถามก่อนเลยว่า ผลตอบรับของโครงการนี้เป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆต้องบอกว่าโครงการนี้นะครับได้รับผลตอบรับแล้วก็ได้รับ feedback จากจากคนภายนอกนะครับค่อนค่อนข้างมากนะครับ
ครับ
วัดได้จากอย่างโครงการหนึ่งที่ได้ชนะเลิศการประกวดในโครงการของเราเนี่ยล่าสุดได้ไปรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับซึ่งเป็นโครงการที่จัดโดย
อืม
ซิป้านะครับ
ครับ
ใช้ชื่อโครงการว่า eighty Hours of Innovation นะครับซึ่งกลุ่ม
ครับผม
The Quest ของเรานะครับที่ทำแอปพลิเคชันเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับได้ชนะเลิศรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
อืม
ครับนั่นนั่นคือผลผลของความสำเร็จอย่างหนึ่งนะครับ
อืมแล้วถ้าเกิดถามในส่วนตัวของอาจารย์เอง ถ้าย้อนกลับไปในซีซั่นหนึ่งอาจารย์รู้สึกประทับใจอะไรบ้างครับ
จริงๆมันต้องเริ่มมาจากว่าประทับใจตั้งแต่ตอนที่ก่อนจะได้เกิดโครงการแล้วนะครับเพราะเนื่องจากว่าจริงๆตัวผมเองเนี่ยมีโอกาสเข้าไปอยู่ในในธุรกิจนะครับในบริษัทเอกชนแล้วปัญหาที่เราเจอในเรื่องโลกของการทำงานจริงก็คือว่า ศาสตร์กับศิลป์หรือเทคโนโลยีกับศิลปะเราจะเข้าใจว่ามันมันหล่อหลอมรวมกันไม่ได้นั่นคือความคิดที่มันเป็น เป็นความคิดแบบดั้งเดิมนะครับ
จากเดิม
ซึ่งถามว่าไอโครงการแบบนี้สิ่งที่เราอยากได้จริงๆเราไม่ได้ต้องการคนเก่ง
ครับ
ที่เก่งด้านเดียวแต่เราต้องการจะเป็นจะเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรครับเหมือนกับเป็นเป็นหลักสูตรหรือเป็นโครงการที่ต้องการจะจะพัฒนาบุคลากรพัฒนาคนเนี่ยให้สามารถจะเอาศิลปะกับเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาอยู่ด้วยกัน นั่นหมายความว่าเราต้องการทลายกำแพงอัตราของคนครับคือในในในส่วนของนักศึกษาเองผมว่าง่ายถ้าเราจะกรูมเขาถ้าเราจะพัฒนาเขาเนี่ยพัฒนาตั้งแต่วันที่เขายังยังไม่ได้มีอัตราตัวเองสูงมากนักสังเกตเห็นนะครับเวลาเราไปทำงานข้างนอกเราจะเห็นทันทีเลยว่าวิศวะกับ artist หรือ marketing จะคุยกันคนละภาษาตลอดเวลา
ครับ อืม
ฉะนั้นถามว่าประทับใจอะไรเราประทับใจตรงที่อย่างน้อยที่สุดโครงการของเรา เป็นโครงการที่จะบอกโลกว่าจริงๆแล้วอะเทคโนโลยีกับศิลปะอยู่ด้วยกันได้เพียงแต่ต้องหาจุด
อืม
contact point ของมันให้เจอเท่านั้นเอง
จุดที่จะที่ทำการจูนกันคุยกันอืม
ใช่ใช่ครับฉะนั้นสิ่งที่เราประทับใจก็คือว่าอย่างน้อยที่สุดเด็กจากโครงการที่หนึ่งเราจะเห็นเด็กนิเทศศาสตร์ที่มี ไอ ที skill มากขึ้นเราจะเห็นเด็กวิศวะที่จะมีเรื่องของ
ครับ
Art Vision มากขึ้นทุกคนจะมองในเชิงของการเป็นผู้ประกอบการมากขึ้นมองในเรื่องของ
อืม
business value มากขึ้น
ครับผมและในส่วนการสอนในโครงการนี้ครับเป็นรูปแบบไหนบ้างครับ
จริงๆเราเราไม่อยากบอกว่ามันเป็นรูปแบบการสอนเลยนะครับมันเป็นรูปแบบของการเรียนรู้มากกว่า
ครับผม
เพราะจริงๆสิ่งที่เราอยากจะโฟกัสจริงๆคือเราอยากโฟกัสที่ตัวนักศึกษา ฉะนั้นใน
อืม
ในส่วนของของซีซั่นที่หนึ่งรวมไปถึงซีซั่นที่สองเนี่ยอย่างที่อาจารย์ อาจารย์เป้แจ้งไปแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้สอนไม่ใช่อาจารย์
ครับ
แต่เราจะเอามืออาชีพเราจะเอาจากผู้ประกอบการหรือนักวิชาชีพที่ตรงกับกับสายงานที่เราต้องการจะผลิตเขาหรือให้เขาเห็นในมุมมองที่แตกต่างเนี่ยมาเป็นผู้ผู้ให้ความรู้เด็กๆในในในตลอด
อืม
สิบสี่ สัปดาห์สิ่งที่เขาจะได้เรียนรู้เขาจะได้เรียนรู้วิธีคิดนะครับประสบการณ์นะครับในการทำงานจริงฉะนั้นมันจะไม่ใช่เรื่องของของวิชาที่จะมาพูดถึงทฤษฎีที่อยู่ในตำราแต่มันคือประสบการณ์จริงที่สามารถนำไปพัฒนาต่อยอดแล้วก็ประยุกต์ใช้ในในปัจจุบันได้
ถ้าเกิดถามด้านอาจารย์บ้างอยากให้อาจารย์พูดถึงเผื่อน้องๆเขาสนใจอยากทราบถึงคุณสมบัติ ว่าคุณสมบัติของการที่จะเข้ามาร่วมของโครงการนี้ต้องเป็นยังไงบ้างครับแล้วกิจกรรมมีเยอะไหมที่จะให้ทำร่วมกัน
คือกิจกรรมอาจารย์เติร์กได้พูดถึงนะคะเราอันนั้นคือ base พื้นฐาน แต่พอเข้ามาแล้วเนี่ยความความมากขึ้นหรือความเพิ่มขึ้นของกิจกรรมก็ขึ้นอยู่กับว่านักศึกษาคิดจะทำอะไร
ครับ
ร่วมกัน เพราะฉะนั้นมันเป็นอิสระทางความคิดที่เขาคิดว่าจะตอบโจทย์
อ๋อ คืองั้นหมายความว่าถ้าสมมุติว่านักศึกษาเขามีไอเดียปิ๊งขึ้นมาเขาบอกอาจารย์ครับคือผมอยากจะลองทำตรงนี้ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกัน
เขาต้องคุยกันในกลุ่มด้วยนะ
ครับ
ข้อดีของการเรียนการสอนแบบนี้คือเราสอนให้เป็นเป็นเป็นทีม teaching ทีม learning นะคะเพราะฉะนั้นกระบวนการทั้งหมดหลายคนมีไอเดียดีๆทั้งนั้นเลย
ครับ
ถามว่าเมื่อเราต้องเลือก เรามีวิธีการประนีประนอมหรือการ negotiate กันยังไง การต่อรองกันยังไง ว่าเราจะเลือกเอาความคิดไหน เราจะเลือกเอา solution ไหนนะคะที่จะต้องเดินหน้าต่อไป
ครับผม
เมื่อสักครู่ที่ปอนถามก็คือว่าคุณสมบัติล่ะจะต้องจะต้องเป็นนักศึกษาที่มีคุณสมบัติแบบไหน จริงๆเราเปิดกว้างมากๆนะคะ อย่างเดียวที่ครูคิดว่าจำเป็นแล้วสำคัญคือต้องอึด
อึด
ต้องอดทนนะ ต้องอดทนต่อสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นข้างหน้า เพราะเราไม่มีโอกาสรู้เลยว่ามันเป็นความท้าทายที่ที่ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น ความเป็นพลวัตมันมีสูงมากในวิชานี้นะคะ แล้วก็เป็นคนคิดบวก
อืม
ทัศนคติเชิงบวก มันทำให้เราสามารถที่จะเอาชนะนะความท้าทาย เอาชนะปัญหาหรืออุปสรรคทั้งหมดทั้งมวลได้
งั้นวันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการตอบเลยว่า BU Startup Project เนี่ยเป็นยังไงบ้างและอนาคตในซีซั่นสองจะมีอะไรเกิดขึ้นเพราะเรียกได้ว่าใครที่รับชมอยู่ตอนนี้เรียกได้ว่าตอบโจทย์กันเลยนะครับกับในการเรียนรู้การสอนการนำความสามารถทั้งหมดที่เรียนมานำมาประยุกต์แล้วมีการแลกเปลี่ยนกันคืออย่างที่อาจารย์ได้บอกเนาะว่าการเรียนการเกิดความสนุกมีการตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาทำให้การเรียนการสอนของเราถือว่าประสบความสำเร็จครับงั้นต้องขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสองมากครับขอบคุณครับแล้ววันนี้รายการของเรา Speak to Spark ก็หมดเวลาลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก่อนจากการไปอัปเดตข่าวสารรอบๆรั้วมหาวิทยาลัยก่อนดีกว่ากับช่วง Around the Mall ครับผมและสามารถติดตามชมรายการต่างๆทาง BU Channel ได้ที่ BU Channel Facebook Fanpage นะครับและสัปดาห์หน้าเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นใครมาร่วมสนทนาและ Speak to Spark กับเราเพื่อจุดประกายความคิดสร้างสรรค์สำหรับวันนี้ผมและอาจารย์ทั้งสองลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมคอมธีรพัฒน์แก้วลือและรายการ Around the World วันนี้ครับ ตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ BU Diamond Hall มหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตแห่งนี้นะครับ และด้านหลังของผมตอนนี้นะครับเป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่มาร่วมกิจกรรมสัญจรจูเนียร์ครั้งที่ ห้า ของโครงการกบจูเนียร์ปีที่ หก โครงการประกวดสารคดีที่ยิ่งใหญ่ระดับประเทศ ชิงเงินรางวัลกว่า ห้าแสน บาทเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม
เวิร์กช็อปในวันนี้ก็จะมี เป้าหมายสำคัญของการเวิร์กช็อปในวันนี้ก็คือการที่จะทำให้ เด็ก กบจูเนียร์รุ่นใหม่ๆ ต้องใช้คำว่ารุ่นใหม่ๆ เพราะรุ่นเก่าส่วนใหญ่จะเรียนจบแล้ว เราจะทำให้เด็กกบจูเนียร์รุ่นใหม่ๆ ก็คือรุ่นที่จะก้าวเข้ามาร่วมกิจกรรมในปีหกเนี่ยได้รู้จักกับโครงการกบจูเนียร์ ให้มากขึ้น ได้รู้จักการผลิตสารคดีในเบื้องต้น แล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจ เพื่อให้เกิดความกล้าหาญในการที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่นอกจากเคยแต่เรียนหนังสืออ่าหรือว่ากวดวิชา หรือว่าอ่าเรียนพิเศษกีฬาเรียนพิเศษดนตรีอะไรเงี้ยแต่มันจะเป็นกิจกรรมทางเลือกอะ
ครับ
ให้กับเด็กๆมัธยม เราก็เลยอยากให้เขาได้มาเจอกับพี่ๆทีมงานกบนอกกะลา เจอรุ่นพี่กบจูเนียร์ปีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าซึ่งตอนนี้ก็โตกันหมดแล้วเรียนมหาวิทยาลัยกันหมดแล้วเนี่ย มาเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขารู้ว่า ชีวิตของเด็กๆในช่วง มัธยมเนี่ยมันเป็นช่วงของการแสวงหาตัวตน แสวงหาความเป็นตัวของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยการกล้าที่จะออกมาเรียนรู้นอกห้องเรียนมันอาจจะได้พบตัวเองง่ายขึ้นเร็วขึ้นอาจจะได้รู้ว่าเอ้ยเรา เราน่าจะเป็นพิธีกรได้นะ